แพลนต์เบสโปรตีนจากเห็ดดีต่อสุขภาพอย่างยั่งยืน อาหารไทยรสจัด แพลนต์เบสซอสผัดฉ่าที่อร่อยและยังดีต่อสุขภาพ วันนี้ครัว Hunza เราจะพามาทำเมนูแพลนต์เบสซอสผัดฉ่าที่ได้โปรตีนจากเห็ดแทนเนื้อสัตว์ รับรองว่ารสชาติอร่อยจัดจ้านแน่นอน มาเริ่มกันเลย นำแพลนต์เบสมารวนในกระทะจนสุก เมื่อได้แล้วนำมาฉีกเป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นตั้งกระทะใส่ซอสผัดฉ่าลงไป ใส่เนื้อแพลนต์เบส กระชาย พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าแดง ปิดท้ายด้วยใบโหระพา สมุนไพรแบบจัดเต็ม เคล็ดลับของจานนี้คือ เห็ดอุดมไปด้วยเบต้ากลูแคนที่มีส่วนสำคัญในการช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย แพลนต์เบสย่อยง่าย มีใยอาหารสูง มีแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติ เสร็จแล้ว เมนูที่เผ็ดร้อน ได้ประโยชน์จากเห็ด และยังเต็มไปด้วยพลังโปรตีนจากเห็ด แพลนต์เบสซอสผัดฉ่า จานเดียวที่อร่อย เฮลตี้ และช่วยดูแลสุขภาพ แพลนต์เบสเนื้อเห็ดสับรสดั้งเดิม ทำจากเห็ดออร์แกนิก วิแพลนต์ และซอสผัดฉ่าสุดจัดจ้าน เราเลือกใช้วัตถุดิบพรีเมียม คัดสรรมาเป็นอย่างดีเพื่อคนรักสุขภาพทุกคน